ไปดูอีกหนึ่งธนาคารไหมคะพี่โจ้เห็นว่ามีความเคลื่อนไหวของทาง BBL ด้วย
ใช่ครับผมก็ล่าสุดเองนะครับนักวิเคราะห์เองเขาก็เริ่มมีการทำประมาณการผลประกอบการของกลุ่มธนาคารในช่วงของไตรมาสแรกกันออกมาแล้วนะครับแน่นอนครับ BBL หรือธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนนะครับล่าสุดเองทางด้านบริษัทหลักทรัพย์ฟิลิปเองเนี่ยเขาได้มีการคาดการณ์เกี่ยวกับเรื่องของกำไรของ BBL นะครับในช่วงของไตรมาสแรกเนี่ยว่าจะอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดพันหกร้อย ล้านบาทได้นะครับคือคือหากเทียบกับกับไตรมาสหนึ่งของของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณอริยนันท์นะครับเขาจะเพิ่มขึ้นมาประมาณสัก
อืม
หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่หากเทียบกับไตรมาสสี่ของปีก่อนนะหรือเราเรียกกันว่าไตรมาสก่อนหน้านะครับก็จะเพิ่มขึ้นมาประมาณสัก ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับหลักๆเลยนะครับที่ทำให้ BBL มีกำไร กลับมาปรับตัวดีขึ้นนะครับก็มาจากเรื่องของสินเชื่อนะครับสินเชื่อที่มีการขยายตัวได้ดีนะครับโดยเฉพาะในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็ประมาณวันที่มาจนถึงวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมานะครับสินเชื่อนั้นสามารถที่จะพลิกกลับมาเป็นบวกได้นะครับทำให้ในช่วงประมาณสักสองเดือนครึ่งนะครับสินเชื่อเขาบวกขึ้นมาได้ประมาณสักเกือบเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับธนาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่อย่าง BBL นะครับขณะที่ในส่วนของรายได้ค่าฟรีแล้วก็ค่าธรรมเนียมเองนะครับของ BBL ก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญด้วยเช่นเดียวกันนะครับอย่างไรก็ตามนะครับในส่วนของ เอ็น พี แอล นะครับหรือหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้นะครับของ BBL อาจจะมีการขยับตัวขึ้นมาเล็กน้อยนะครับแต่ก็ยังคงอยู่ในกรอบที่เขาได้มีการคาดการเอาไว้นะครับนั่นก็คือประมาณสัก
อืม
สามจุดหนึ่ง ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นิดๆน่ะนะครับผม
ค่ะ
ทีนี้มีการมองภาพรวมด้วยภาพรวมของสินเชื่อในกลุ่มธนาคารนะครับในช่วงของประมาณสักสองเดือนแรกนะครับเดือนกุมเดือนจนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับปรากฏว่าทั้งกลุ่มธนาคารเลยเนี่ยนะครับคุณอริยนันท์เขาสินเชื่อเองเนี่ยก็สามารถที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะครับประมาณสัก
อืม
ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้คือเทียบจากจากณสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับแล้วก็ในส่วนของ BBL เองเนี่ยถือว่าเป็นธนาคารที่มีอัตราการเติบโตค่อนข้างที่จะมากที่สุดนะครับรองลงมาก็จะเป็นกรุงไทยแล้วก็ตัวของธนาคารทหารไทยธนาชาติหรือ
อืม
ที ที บี นะครับก็อันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวของหุ้นในกลุ่มธนาคารนะครับมีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องของธนาคารทหารไทยด้วยนะครับหรือ ทีที
ค่ะ
บี นะครับเขาก็บอกว่าคือปีนี้เองเนี่ยสินเชื่อเนี่ยเขาก็คงจะเป็นแบบเชิงรุกมากขึ้นแหละนะครับโดยเฉพาะสินเชื่อธุรกิจนะครับซึ่งก็มีการเติบโตในระดับที่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับผมโดยปีนี้ตั้งเป้าเติบโตไปที่ประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับแล้วก็รายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยนะครับหรือค่าฟรีเองเนี่ยนะครับจากกลุ่มลูกค้าธุรกิจเนี่ยนะครับก็จะเติบโตประมาณสัก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับรายได้ก็น่าจะทะลุประมาณสัก สี่พัน ล้านบาทนะครับผมนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของหุ้นในกลุ่มธนาคารนะครับซึ่งแหมหุ้นธนาคารของเราเองถือว่ามีความเข้มแข็งมากๆนะครับทั้งธนาคารแห่งประเทศไทยนักวิเคราะห์หลักทรัพย์นะครับก็ต่างออกมายืนยันเกี่ยวกับเรื่องของ
นะ
ความแข็งแกร่งของระบบธนาคารไทยนะครับว่าคือมีความเข้มแข็งสูงมากนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ
ค่ะ
คา นะครับตัวของ เอ่อ coverage ratio นะครับต่างอยู่ในระดับที่สูงกว่าเกณฑ์ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยกำหนดเอาไว้ค่อนข้างที่จะสูงมากพอสมควรนะครับ